ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ท่านพี่หยางข้าจะไปพาหญิงสาวมาให้ท่านนางจะต้องไม่บาดเจ็บใดๆข้าสัญญาชายร่างผอมที่ดูเหมือนมีอายุประมาณ30ปีมีตาทรงสามเหลี่ยมจมูกกลมอย่างยิ่งและริมฝีปากหนา เขาอาจถูกมองว่าเป็นคนที่อัปลักษณ์อย่างยิ่ง ฮ่าฮ่าเมื่อหลางหยินสัมผัสนางนางย่อมไม่เหลือเรี่ยวแรงที่จะฆ่าตัวตาย ชายร่างอ้วนด้านหลังหลางหยินหัวเราะในใจปกตินั้นชายอ้วนมักจะดูจริงใจและซื่อสัตย์ ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาและการหัวเราะดุจพระสังกัจจาย แต่ยังไงชายอ้วนผู้นี้แสดงรอยยิ้มที่โหดเหี้ยมบนใบหน้าของเขา โดยเฉพาะเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกนั่น อย่าเข้ามานะ เยียน หลิงเกอร์ตะโกนและชี้กระบี่ไปยังหลางหยิน ฮ่าฮ่าตะโกนเข้าไปเถอะ มันง่ายดายอย่างยิ่งที่จะขอความช่วยเหลือหากพวกเจ้าสวามิภักดิ์ต่อท่านพี่หยาง แต่ยังไงมาเป็นพวกข้าซะดีเถอะน่า เจ้าย่อมไม่ได้สูญเสียสิ่งใดหากมาเล่นสนุกกับพวกข้า เจ้าสามารถได้ทุกๆสิ่งที่เจ้าต้องการในคฤหาสน์ดาราจันทรา มีรอยยิ้มที่น่ารังเกียจปรากฏบนใบหน้าที่ชั่วร้ายของหลางหยินทันเด่นนั้นหลาง หยินโบกมือของเขาและมันปลดปล่อยเสียงร้องของหมาป่าทันทีด้วยกลุ่มก้อนพลังสีเขียวนั่น มันซึมเข้าไปยังร่างกายของเยียนหลิงเกอร์ สาวน้อยแม้ว่าข้าจะยังไม่ได้บรรลุทุกทีสิ่งในตระกูลหมาป่าของเราแต่หมอกพิษหมาป่ามรณะหมอกนี่ย่อมส่งผลอย่างยิ่งแก่เจ้าเป็นอย่างไรบ้างละรู้สึกร่างกายแปลกไปหรือไม่ ไม่ต้องห่วงเจ้ายังคงรับรู้สิ่งต่างๆได้ รอยยิ้มหลางหยินอัปลักษณ์มากยิ่งขึ้นเขาแลบลิ้นสีแดงนั่นออกมาและเลียรอบๆริมฝีปากอย่างวิปลาสลิ้นของเขาดูเหมือนยาวกว่าปกติและโดดเด่นด้วยสีแดงสดของมัน ลิ้นยาวสีแดงเข้มเป็นหนึ่งในลักษณะเฉพาะของสายเลือดของเขา ลิ้นชนิดนี้มีความสามารถพิเศษที่ทำให้เขามีประสาทรับรู้เพิ่มถึง10 เท่า อย่าเข้ามาใกล้ข้า เยียนหลิงเกอร์อ้อนวอนน้ำเสียงของนางหวาดกลัวอย่างยิ่ง ผู้คนที่ยืนดูยืนล้อมรอบพวกเขาห่างประมาณ10 เมตร ไม่มีใครกล้าหยุดส่งเสียงตะโกน เฮ้ยดูนั่นสิหญิงสาวผู้นั้นกำลังจะถูกทำลายแล้ว เจ้าจะคาดหวังอะไรได้อีกมันชัดเจนยิ่งนัก หนึ่งในผู้คนที่ยืนดูกล่าวออกมา นางไม่ใช่คนแรกและนางก็ไม่ใช่คนสุดท้ายเช่นกัน นี่มันชั่วร้ายเกินไปแล้ว ชายชราคนหนึ่งในกลุ่มกล่าว ท่านเป็นคนแบบไหนกัน คนประเภทใดกันที่จะรังแกหญิงสาวไร้ทางสู้เช่นนั้นได้ชายหนุ่มหน้าตาดีและคิ้วหนาเดินไปข้างหน้าและตะโกนออกมาชิงสุยรู้สึกประหลาดใจที่มีผู้คนมาร่วมสนใจในสถานการณ์เช่นนี้ เขาสามารถมองเห็นเจตนาที่แท้จริงของชายหนุ่มจากดวงตาของเขา เขาต้องการจะเป็นผู้กล้าแต่ไม่ใช่เหตุผลจากยุติธรรม เจ้าหนูข้าจะสั่งสอนให้เจ้าเองว่ามนุษย์จริงๆนั้นเป็นเช่นใดกัน หลางหยินพุ่งเข้าไปหาชายหนุ่มคนนั้นทันที หลางหยินมักเกลียดคนที่มีหน้าตาดีเสมอ ที่เลวร้ายที่สุดคือผู้ชายหน้าตาดีที่เขาเกลียดนั้นมักกระทำตัวเป็นผู้กล้าเช่นนี้เสมอ โดยไม่ต้องสงสัยเขาเป็นคนร่างผอมที่มีกำลังวังชา แม้ว่ามันจะเล็กกว่าคนทั่วไปเล็กน้อย เขาก็สามารถทดแทนด้วยเวลาที่ยาวนานกว่าอย่างไม่คาดคิด แต่หญิงสาวที่เขามีเพศสัมพันธ์ด้วยมักจะเยาะเย้ยขนาดของเขา เขาเก็บงำมันในหัวใจของพวกเขาและมันยังทำให้ความโกรธของเขาเพิ่มขึ้นแม้หลังจากที่เขาสังหารหญิงสาวเหล่านั้นทั้งหมด เจ้ามันไม่ใช่มนุษย์เหตุใดข้าไม่เห็นรู้สึกถึงมันเลย มานี่สิ และเจ้าต้องการข่มขืนหญิงสาวผู้นั้น อย่ามาทำให้ข้าตลกไปหน่อยเลย เจ้าไม่ได้มีความสามารถที่จะทำเช่นนั้น เจ้ามันคนขี้ขลาด ดวงตาหลางหยินค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดง พลังของเขายังไม่ถึงจุดที่เขาสามารถเปลี่ยนส่วนต่างๆของร่างกายได้ หรือเขายังไม่อาจหาโอสถที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงได้การคงที่ในการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของเขามันได้กลายเป็นความวิตกกังวลของเขา แต่น่าเสียดายสำหรับชายหนุ่มผู้นี้ คำพูดของเขาได้จุดประกายความปวดร้าวภายในจิตใจของหลางหยินอย่างไม่ได้ตั้งใจหลางหยินมองอย่างเกรี้ยวกราดไปที่ชายหนุ่มก่อนที่เขาจะพุ่งเข้าไป ชายหนุ่มพยายามจะแทงหลาง หยินด้วยการพยายามป้องกันตัวแต่หลางหยินรวดเร็วพอที่จะเตะออกไปเมื่อเขาโยกร่างกายท่อนบนหลบกระบี่ยาวของชายหนุ่ม ชายหนุ่มนั้นอ่อนแอกว่าหลางหยินยิ่งนักจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพยายามหลบลูกแต่ของหลางหยินเขาไม่มีความสามารถพอที่จะคาดเดาการโจมตีครั้งต่อไปของหลางหยินการโจมตีด้วยกรงเล็บมุ่งตรงมายังหน้าอกของเขา เสียงของเสื้อผ้าฉีกขาดตามมาด้วยการกระฉูดออกมาของเลือด หลางหยินรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเมื่อเขาเห็นเลือดไหลออกจากหน้าอกของชายหนุ่ม ตาของเขามีสีแดงมากยิ่งขึ้น อย่าฆ่าข้าเลยได้โปรดอย่าฆ่าข้าเลย ชายหนุ่มคนนั้นรีบขอร้องให้ไว้ชีวิตเขา หลางหยินหยุดนิ่งและมองไปที่ชายหนุ่มคนนั้นอย่างขบขัน แล้วเจ้ายังอยากจะเป็นผู้กล้าอีกไหมละไม่ข้าไม่อยากช่วยเหลือนางอีกแล้วข้ายังไม่อยากตายชายหนุ่มหน้าซีดในขณะที่เขาพยายามจะร้องขอชีวิตของเขาในขณะเดียวกัน ชิงสุยหยิบก้อนหินขึ้นมาอีกครั้งและหาจังหวะที่จะโจมตี ดีหากเจ้าไม่อยากจะตายหลางหยินหยิบขวดเล็กๆจากกระเป๋าในอกเสื้อและเทสิ่งที่อยู่ภายในลงบนหน้าอกของชายหนุ่มดูเหมือนจะมันมีผลต่อการรักษาบาดแผลเมื่อมันทำให้เลือดหยุดไหล มันไม่ใช่บาดแผลไร้แรงเมื่อหลางหยินไม่ได้ใช้พลังเต็มที่ของกรงเล็บกับชายหนุ่มขอบคุณอย่างยิ่งชายหนุ่มพูดอย่างกังวลเขาไม่เคยคิดว่าชายหนุ่มที่โหดเหี้ยมผู้นี้จะทำอะไรเช่นนี้ให้เขาไม่จำเป็น เจ้าขอบคุณข้าได้ทีหลังยังอยากจะกล่าวว่าข้ามิใช่มนุษย์อีกหรือไม่หลางหยินมีรอยยิ้มขี้เล่นบนใบหน้าของเขาซึ่งทำให้ชายหนุ่มตื่นตระหนกยิ่งนักไม่ท่านนั้นคือมนุษย์และข้านั้นมิใช่ ชายหนุ่มหวาดกลัวเพราะรู้ว่าชีวิตของเขากำลังถูกคุกคามหลางหยินเป็นความกลัวที่แท้จริงของเขาเอาละหากเจ้าไม่อยากจะเป็นมนุษย์ดังนั้นข้าจะทำตามความปรารถนาเจ้าเองทันทีที่หลางหยินกล่าวจบการแสดงออกของเขาที่ขี้เล่นกลายเป็นน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเขากระทืบไปที่ขาของชายหนุ่ม ผู้คนที่ยืนดูอยู่ต่างตกตะลึงเสียงแตกหักดังกล่าวนี้ทำให้คนเหล่านี้ตัวสั่น ชิงสุยยังใจเย็นยิ่งเขาได้เตรียมพร้อมที่จะช่วยชายหนุ่มคนนี้ให้รอดพ้นจากหลางหยินไม่ว่าชายหนุ่มคนนั้นจะชอบเยียนหลิงเกอร์หรือไม่หรือเพียงเขาก้าวออกไปเพราะความยุติธรรมแต่ชิงสุยได้เปลี่ยนใจของเขา ชายคนนั้นควรต้องรับผิดชอบต่อการเลือกของตนเองเมื่อเขานั้นขี้ขลาดเลือกที่จะประนีประนอมกับเจ้าขยะนั่นเพื่อช่วยชีวิตตัวเองชิงสุยคนประเภทเขาชายหนุ่มหน้าซีดในทันทีหลางหยินใช้โอกาสนี้เตะเขาไปอีกทีหนึ่ง เขากระเด็นไปไกลและตกลงบนพื้นหลางหยินหันกลับมาและเดินไปยังเยียนหลิงเกอร์เขาไม่สนใจแม้แต่จะมองชายหนุ่มคนนั้น อย่าเข้ามาใกล้ข้าออกไปนะช่วยด้วยรักษาชีวิตเจ้าดีๆและมาเริ่มกันเถอะหลางหยินยิ้มขณะที่เขาพุ่งไปหาเยียนหลิงเกอร์ หลางหยินที่พุ่งไปหาเยียนหลิงเกอร์จู่ๆก็ร่วงลงไปที่พื้นเขาร้องโหยหวนออกมา ทุกๆอย่างเกิดในชั่วพริบตาผู้คนที่ยืนดูมองดูด้วยความไม่เชื่อและตกใจเยียนหลิงเกอร์เป็นคนเดียวที่มองยังชิงสุยด้วยความรู้สึกดีใจท่านพี่ชิงสุยท่านพี่ชิงสุยงั้นหรือชิงสุยนั่นคือชิงสุย เดี๋ยวก่อนนะชิงสุยเป็นพี่ชายของนางเมื่อใดกันเรื่องนี้น่าสนใจยิ่งชิงสุยทำให้หลางหยินหมดสภาพในยามนี้มันที่น่าสงสัยว่าเขาจะรอดจากเงื้อมมือของชิงสุยได้หรือไม่ ความพ่ายแพ้ของพวกเขาเสมือนความอับอายต่อตระกูลหลางและตระกูลเฟิงผู้คนที่ยืนดูตื่นเต้นอย่างยิ่งราวกับว่ามีใครบางคนได้พบกับหีบทองคำเวลานี้เฟิงหยุนหยางและคนอื่นๆมองไปยังชิงสุยด้วยความงุนงงพวกเขาตระหนักดีถึงความแข็งแกร่งและพลังของชิงสุยแต่พวกเขาไม่แปลกใจเท่าผู้คนที่ยืนดูแม้ว่าเขาจะไม่แข็งแกร่งเท่าหายหลงหลังจากที่ฐานหยาง ได้กล่าวขึ้นในลานประลองณก่อนหน้านี้ว่าชิงสุยยังมิได้ไปถึงจุดสูงสุดของระดับพลังปราณเทวกษัตริย์ข้าคือเฟิงหยุนหยางแห่งตระกูลเฟิงเขากล่าวกับชิงสุยด้วยน้ำเสียงจริงจังนั่นชัดเจนว่าเฟิง หยุนหยางกำลังบอกกล่าวแก่ชิงสุย เขาบอกโดยอ้อมๆว่าเขาเป็นใครและเขามีอิทธิพลเช่นไรในตระกูลเฟิง มันเป็นการเตือนต่อชิงสุยให้เขาได้คิดก่อนที่จะทำสิ่งใด เขาบอกกล่าวอย่างชัดเจนกับชิงสุย ใครละจะกล้าต่อกรกับตระกูลเฟิงโดยลำพัง ชิงสุยหัวเราะกับตนเองเพราะเขาเคยพบเจอเหตุการณ์เช่นนี้หลายครั้ง เขาเข้าใจความสำคัญของการมีตระกูลสนับสนุนเบื้องหลังของเขาในยามวิกฤตแต่เขาไม่ได้มีสิ่งใดๆ ซึ่งเป็นเหตุให้หมิงเยี่ย เก้อโหลถูกชิงตัวไปอย่างง่ายดาย ชิงสุยรู้สึกโกรธและรังเกียจที่คำขู่ที่เฟิงหยุนหยางใช้กับเขาเขาไม่จำเป็นต้องรับทราบว่าตระกูลเฟิงนั้นทรงพลังเพียงใดหากเขามีพลังอยู่ในมือ เช่นเดียวกับความแข็งแรงของทั้งวิหกเพลิงและกุญชรวัชระมโหฬาร ชิงสุยยังคงเงียบและตรงไปยังเยียน หลิงเกอร์เขายืนอยู่ข้างนางและเริ่มตบเบาๆบนร่างของนาง 2-3 ครั้งด้วยพลังธรรมชาติของเขาเพื่อจะไล่พิษให้ออกไป ท่านพี่ชิงสุย เยียนหลิงเกอร์ไม่ได้ร้องไห้ต่อหน้าเขาในครั้งสุดท้ายที่พวกเขาพบกัน แต่ตอนนี้นางกำลังร้องไห้ดังมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ชิงสุยไม่รู้จะปลอบนางเช่นไรไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กหญิงเช่นนางที่ไม่มีเบื้องหลังที่ชัดเจนในการเข้ามายังนิกายเทวโลก นางเป็นอัจฉริยะที่เป็นแบบอย่างแก่บรรดาสาวกในนิกายเทวโลก พวกเขาถือว่าเป็นหนึ่งในพันจากผู้คนนับล้านในโลกนี้เพื่อนสนิทของนางซือเยี่ยก็ไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกแล้วนางต้องช่วยเหลือเยียนหลิงเกอร์หากนางยังมีชีวิตอยู่อย่างไรก็ตามแม้ว่าซือเยี่ยอยู่ที่นี่ นางก็ไม่อาจจะช่วยเหลือเยียนหลิงเกอร์จากตระกูลเฟิงเพราะไม่มีใครเหลียวมองตระกูลซือในสายตาว่าจะคุกคามใดๆได้สังฆราชแห่งคฤหาสน์ดาราจันทรามากกว่าครึ่งหนึ่งได้สูญเสียสิทธิในการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องใดๆแล้วชางหวูย่าอยู่ในสมาคมผู้อาวุโสแห่งนิกายเทวโลกดังนั้นเขาจะไม่สนใจเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคฤหาสน์ดาราจันทราสังฆราชในตระกูลเฟิงจะไม่สามารถแทรกแซงได้เช่นกันแม้ว่าจะมีสังฆราชจำนวนมากในตระกูลเฟิง อย่างไรก็ตามผู้อาวุโสส่วนใหญ่ในคฤหาสน์ดาราจันทราล้วนมัดกาตระกูลเฟิง1 ใน 3ของสมาชิกในคฤหาสน์ดาราจันทราก็เป็นผู้คนจากตระกูลเฟิงแม้จะมีอำนาจปกครองได้น้อยกว่าครึ่งคฤหาสน์ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมตระกูลเฟิงถึงทรงพลังยิ่งนัก อย่างไรก็ตามนั่นไม่มีความหมายอะไรเลยกับชิงสุยบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งแห่งนิกายเทวโลกครั้งหนึ่งได้บอกเขาเรื่องกฎแห่งนิกายเทวโลกได้กำหนดกฎต่อไปนี้ไว้โดยเฉพาะ สมาชิกถูกห้ามไม่ให้รังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าและห้ามต่อสู้ภายในคฤหาสน์ บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งรู้ทุกๆสิ่งในเรื่องนิกายเทวโลกแม้ว่าพวกเขาจะไร้เรี่ยวแรงไปแล้วอย่างไรก็ตามพวกเขาก็อนุญาตให้ประลองกับคนอื่นๆได้เฟิงหยุนหยางทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ในการจะจับตัวเยียนหลิงเกอร์เพราะนางตบหน้าเขาทุกๆคนรู้เรื่องกตดีแต่ไม่มีใครกล้ากล่าวออกไป นี้ความลำเอียงแสดงอย่างเห็นได้ชัดในครั้งนี้กฎเหล่านี้ถูกนำมาใช้เพื่อควบคุมผู้ที่ไม่มีความแข็งแกร่งในการถือครองที่ดินของพวกเขาไม่เป็นไรแล้วทุกๆสิ่งสงบสุขแล้วชิงสุยตบเบาๆบนหลังของเยียนหลิงเกอร์ ข้ายอมรับว่าเจ้าเป็นเด็กที่แข็งแกร่งแต่ข้าจะสอนให้เจ้าอย่ายุ่งเรื่องของผู้อื่นเชื่อข้าเจ้าย่อมไม่อยากมีปัญหาใดๆกับตระกูลเฟิงชายอ้วนที่หน้าตาโหดเหี้ยมพูดอย่างถากถาง ชิงสุยวิ่งผ่านชายอ้วนไปเขาเปรียบเสมือนเงาราวกับว่าเขาได้หายตัวไปเขาใช้ลูกเตะพยัคฆ์คำรนไปยังร่างผอมและระเบิดศีรษะของเขาออกพื้นที่รอบๆเต็มไปด้วยเศษซากสมองของเขา ชิงสุยรู้สึกถึงความต้องการที่จะสังหารเขาอย่างโหดเหี้ยมเพราะความคิดที่มุ่งร้ายในสายตาของชายผู้นั้นหากเขาปล่อยให้มันรอดไปได้เขากลัวมันจะซ้ำรอยกับตระกูลเซตู ก่อให้เกิดความสิ้นหวังที่ไม่สิ้นสุดและความโศกเศร้า มันจะดีกว่าหากเขาทำให้เรื่องนี้จบเพียงเท่านี้ ผู้คนที่ยืนดูอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตกตะลึงอีกครั้ง ตาของพวกเขาเบิกกว้างเพราะพวกเขาไม่อยากเชื่อว่าจะมีใครกล้าต่อกรกับสมาชิกตระกูลเฟิง สังหารโดยลำพัง ทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยเลือดเป็นภาพที่น่าตกใจยิ่งนัก นั่นโหดเหี้ยมยิ่งนัก อะไรจะรุนแรงเพียงนี้ ทรงพลังยิ่งนัก นี่สิถึงกล้าต่อกรกับตระกูลเฟิง ชิงสุยคือความภูมิใจแห่งคฤหาสน์ดาราจันทราของพวกเรา ข้าไม่ต้องการให้เกิดอะไรขึ้นกับเขา หญิงสาวผู้หนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงกังวล แม้ว่าหลายคนรู้ว่ากฎและข้อบังคับของนิกายเทวโลกนั้นเข้มงวดยิ่งนัก แต่ไม่มีใครรู้ว่ามีความขัดแย้งภายในมากมายเพียงใด ทุกๆนิกายก็เป็นเช่นนี้ความแข็งแกร่งคือทุกๆสิ่งในโลกนี้ ชิงสุยมองไปยังผู้คนที่ยืนดูต่อหน้าเขาที่กำลังพูดคุยเรื่องนี้ จากนั้นเขาก็หันไปมองเฟิงหยุนหยางและกล่าวว่า ข้าสามารถสังหารเจ้าได้ในยามนี้ เจ้ารู้หรือไม่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ